กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มารับชมความสดใสของรถยนต์คันนี้กันนะคะ รถกระบะ สี่ ประตูค่ะ สวยทรงดีนะคะ เป็นรถ D-Max สามจุดศูนย์ HI-Lander รถกระบะปี ศูนย์ห้า เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องดีเซล สามพัน ซีซี จัดทรงยีราฟแคะนะคะ เพราะเดิมเป็นตัวสูงจากโรงงานนะคะ แปลงหน้ายกลูกกระบะเป็นข้าวหลามตัด เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี รีแมพสเต็ปใช้งาน ขับดีประหยัดน้ำมันค่ะ ภายในสวยนะคะ มีเครื่องเสียงลั่นๆหนึ่งชุดและของแต่งอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ รถไม่โทรมค่ะ แต่งเยอะมากทุกท่าน สายซิ่งสายแต่งนะคะคันนี้ สีทำมาใหม่รอบคันแจ้งลงเล่มแล้วนะคะ ชมพูดำค่ะ บอดี้เดิมบางไม่มีชนหนัก เอกสารมีครบ รถอยู่พิษณุโลกนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ราคาตัดสดตามสภาพ สนใจนัดดูรถตัวจริงติดต่อนัดหมายล่วงหน้ากันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป สวัสดีค่ะ